ในปี สองพันยี่สิบหก โตโยต้ากลับมาสร้างกระแสอีกครั้งกับรถ SUV ขวัญใจคนไทย อย่าง Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยมานานการออกแบบในครั้งนี้มาในสไตล์ดุดันแข็งแกร่ง และทันสมัยมากกว่าเดิมทันทีที่มองเห็นก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ Fortuner แบบเดิมๆอีกต่อไปเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูมีมิติให้ความรู้สึกพรีเมียมผสมความ บึกบึนด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และสปอร์ตไปพร้อมกันบวกกับกันชนหน้าที่ดีไซน์ใหม่ เพิ่มความแข็งแรงและสไตล์ที่ชัดเจนว่าเป็นรถสายลุยของจักร ริง ด้านข้างของตัวรถเส้นสายดูทันสมัย และปราดเปรียวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ ให้ดูดุดันขึ้นอีกระดับหลังคาถูกออกแบบ ให้ดูโฉบเฉี่ยวรับกับเส้นสายด้านข้างได้อย่างลงตัวบอกเลยว่าแค่เห็นภายนอกก็ทำให้หลายคนอยากเป็นเจ้าของแล้ว ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับความหรูหรา และเทคโนโลยีขึ้นไปอีกขั้นวัสดุภายในเกรดพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบ ให้โอบกระชับสบายรองรับทุกการเดินทางระบบปรับอากาศแยกอิสระหลายโซนช่วยให้ทุกที่นั่งรู้สึกเย็นสบายมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ครบพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางให้ความบันเทิงเต็ม รูปแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ จับถนัดมือคอนโซลกลางตกแต่งเรียบหรูแต่ดูล้ำสมัย นอกจากนี้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังจัดเต็มในด้านความปลอดภัย ด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่มีทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนมอบความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่แรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ขับเคลื่อนสี่ล้อที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมือง หรือทางออฟโรดระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีกว่าเดิม ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจและสบายตลอดการเดินทาง สำหรับราคาคาดการณ์ของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน บาทแล้ว แต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ครบครัน Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือรถ ที่ผสมผสานความหรูความแรง และความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเท่ความแข็งแกร่ง และพร้อมลุยทุกเส้นทางบอกเลยว่ารุ่นนี้โตโยต้าจัดเต็มแบบ ไม่มีกั๊กใครที่กำลังมองหา SUV สุดแกร่งไว้ใช้งานในทุกโอกาสนี่อาจเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้เลยก็ว่าได้รถบ้านส่องแสงแวววาว